เปิดตัวค่ะไดร์เป่าผม
อ๋อใช่ค่ะไดร์เป่าผมบาเรร่านะคะก็เป็นไดร์ที่แบบเรียกว่าเป็นไดร์มหัศจรรย์เลยอะค่ะคือมีเป็นแบบเป็นเทคโนโลยีที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะแล้วก็เบาแล้วก็ทำให้แบบผมไม่มีใครเบาเลย
อืม
ถ้าต้องเลือกที่หนึ่งเราให้ใครดี
อ่าให้ใคร
ให้ตัวเองให้ตัวเอง
ให้ตัวเอง
เพราะเราก็มั่นใจของตัวเองเนาะ
เพราะว่าเรามีหนอนเนี่ยแหละ
อ่า
ตอนแรกถ้าไม่มีหนอนก็จะดูเป็นแบบ เออเป็นอินเดียหรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบเส้น
อ่า
เออ
บางๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าใครไม่ได้ดูเขาก็จะแบบไม่รู้ไงคะ
อ่า
มันก็ต้องให้เราไม่สมกับการปวดหลังเนาะ
ใช่ค่ะ ก็สนุกมากเลยชอบมาก
เออเออเออ จริงๆคนจะคาดหวังไงแบบว่าหมากคิมอะไรอย่างนี้ทุกปีจะต้องจัดเต็มฮาโลวีนอะไรแบบนี้
ค่ะ
ปีนี้เหมือนกัน
ใช่ก็ขอโทษที่ช้านิดนึงนะคะ แต่งรูป AI อยู่
เออ
ก็คือแบบว่าคิมเป็นคนสุดท้ายที่ถ่ายด้วยอะค่ะ
เออ
แล้วก็ถ่ายวันฮอลโลวีนอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วคนทำคอนเทนต์กันเยอะมาก
เออ อ่าฮะ
ปีนี้คนทำคอนเทนต์ฉ่ำมาก
หนักใจไหมกับการเลือกแต่ละลุคในแต่ละปีอะค่ะ
หนักใจตรงที่ต้องเป็นคู่กันนะคะ
อืม
อืม
มันค่อนข้างยากตรงที่เป็นคู่แหละ แล้วก็ปีนี้ก็เลยแบบเออคิมอยากแต่งเป็น
อ่า
Lady Jessica
อ่าฮะ
พี่หมากก็บอกว่าแม่ก็จะแต่งเป็นพอลเออเป็นแม่ลูกเลยละกัน <laughs> แต่งเป็นแม่ลูกอ่ะโอ
เออ เออ
เออ
เค
feel ว่าต้องทำนายอะไรแบบนี้ถูกไหม
ใช่ก็เป็นแบบ มีเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างดูเล่นได้เยอะกว่า
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ตัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยถ้านางเอกก็แค่ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สนุก
อ่า อืม เรื่องเล่นเราจริงจังอยู่แล้ว feel นี้
จริงจังมากจริงจังมากเลยค่ะไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน
เช็ค feedback แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีตลกดีอะค่ะคนก็แซวกันเยอะมากเลยเราก็แบบเออโอเค
คนก็ยังบอกว่าทำถึง
ทำ
ได้อยู่ได้อีกอะไรแบบนี้คู่นี้
ได้อีกอะก็ขำๆค่ะขำๆทำสนุกสนุก
จริงๆอยากเคยถามจริงอยากรู้ว่าเบื้องหลังอะ มันหมดไปเยอะไหมคิมกับการแบบเนรมิตแต่ละลุคอะไรแบบเนี้ย
คือ ก็มีไอ้หนอนเนี่ยแหละ ที่ <laughs> ที่เป็นท่อแอร์นะ
อ่า
ก็กำลังคิดอยู่ว่าใช้งานอะไรต่อหลังจากนี้ได้บ้าง
<laughs> ให้มันคุ้มหน่อยเหรอ
ใช้มันคุ้มหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะใช้แบบทุกอย่างที่มันรีไซเคิลได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
อือหือ
เออ
อืม
ปีหน้าคนเริ่มคาดหวังแล้วนะคะพี่พิม
มัน challenge ทุกปี
เอาอีกแล้วเอาอีกไหมฮะ
คิดว่าคาดหวังทุกปีเลยค่ะ
นะเอาจริงๆ
อ่า
คาดหวังทุกปีเลยแล้วก็
อืม
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆค่ะว่าปีหน้าจะแต่งเป็นอะไรอ่ะ
ปีหน้าก็คือต้องตัดชุดไว้ปีนี้เลยนะคะพี่จะได้แบบทันเลย
คิดว่าคิดว่า
หรือต้องดูเลไปก่อน
เออ
อืม
<laughs> ขนาดนั้นไหม
นี่คุยแล้วค่ะกับช่างหน้าว่าแบบเอาไงดีปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
หรือมี อ่า
อืม
อยากได้แบบหลอนๆไปเลยไหม
เออ
หรือหล่อนเบื่อละหรือยังไง
คิดว่าคิดว่า ปีหน้าจะต้องเปลี่ยนแหละเพราะว่าหล่อสวยมาเยอะละ
อ่า เอ้ย
ต้องกดนิดนึง
ขายสวยเออ
กดนิดนึง
เออ
เออกดความสวยลงนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ กดความสวยหล่อ
เออ อ่ะล่าสุดอ่ะพี่หมากไป fan meet มา
อืม
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะครั้งนี้คือเขายังไงบ้างอ่ะ
ก็คือเขาไปที่อินโดนีเซีย
พี่คิมเดินหน้าพี่คิมเดินหน้าพี่คิมเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
อินโดนีเซียใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะก็
อืม
proud wife <laughs> ใช่ค่ะก็เห็นว่ามีแฟนคลับเยอะมากแล้วก็เขาตื่นเต้นมากค่ะ
อ่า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  เออเออเออ
ในครั้งนี้เขาก็ส่งมาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยอะแบบจำเนื้อร้องไม่ได้ว่าต้องร้องเพลงภาษาอินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
แต่พอเสร็จงานเขาก็ส่งมาอีกทีนึงว่าแบบสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยวันหลังมาด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาสนุกมากเขาบอกว่าแบบแฟนคลับต้อนรับดีมาก
เรา เราให้กำลังใจเขายังไงคิมเวลาเขาขอกำลังใจเรา
เราก็แบบบอกว่าเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่งานแรกใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้กำลังใจว่าทำได้
อ่า ค่ะ อ่า
ก็เขาก็ซ้อมร้องมาทั้งคืนเลย
หรอ
เพราะเราเป็นคนฟังเองด้วย
ใช่แล้วก็ต้องได้แล้วแหละ
เรามีการแบบว่า train ไหมเป็นคุณครูช่วยหน่อยละกัน
train อะไร train ร้องเพลงแล้วเหรอ
train ร้องเพลง เรา คอมเมนต์ได้อะไรอย่างนี้
เออคอมเมนต์คอมเมนต์
หายใจยังผิดเลย ไม่ค่ะเรารู้ว่าเขาทำได้ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
แต่คนชมเขาไงว่าอู้ยต่อให้แต่งงานแล้วก็ยังหล่อเหมือนเลยยังแบบมีงาน
เออ
fan meet อะไรแบบนี้
ต้องหล่อกว่าเดิมสิ
เอ้ย
เราก็ดีใจแทนเขาเนาะคนยังรักยัง support แบบหนาแน่น
ดีใจดีใจค่ะเวลาใครชมอะไรก็ดีใจกับเขาค่ะ
ภูมิใจไหมคะสามีหล่อ
ภูมิใจ
เอ้ย
แต่เป็นแฟนก็ภูมิใจแล้ว
เอ้ ย
แหละ
มีความขิงไหมบางคนแบบอิจฉาอิจฉาอยากจะเป็นคิมเบอร์ลี่อะไรแบบเนี้ย
เอาเหรอ
อ่า
ก็ยากนิดนึง
อ่า
โอ้ย
ไม่ได้ขิงเท่าไหร่
อาจจะแทนกันไม่ใจ
อ่
เออ
เออ
า
คอมเมนต์รูปไฟเต็มเลยตอนนี้คอมเมนต์รูปไฟ
คือเขา
ไม่หรอกค่ะก็ดีใจค่ะที่คนอยากจะเป็นเราแล้วก็ ก็เห็น feedback อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจอะค่ะ
อืมคือพี่หมากเขาเลือกเราแล้วอะเนาะมันก็แบบพูดยากอะไร feel นี้ไหมคะ
ก็ต้องเลือกแล้วสิ
<laughs>
ต้องเลือกเราสิคะ
อ่าอ่าอ่า
มาขนาดนี้แล้ว
จริงๆการดูแลกันในวันที่เรายังแบบเราแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยให้มันยังคงแบบหล่อสวยแบบเนี้ยมันยังไงบ้างอะพี่คิม
จริงมันก็ไม่ได้แบบทุกวันหรอกนะ มันก็มีแบบว่าจิกกัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นสีสันของชีวิตอะค่ะแต่ว่าเราจะแบบเราจะค่อนข้างใส่ใจกันอะไรอย่างเงี้ยมากมากมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราก็ถือว่าตอนนี้มันเป็นครอบครัวของเราแล้วเนาะเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากที่จะสร้างให้มันแบบ
อืม อืม
มั่นคง อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ ได้เป็น ครอบครัวที่ดีให้กับ
อืม
ลูกที่เราจะแบบว่าเลี้ยงในอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราคุยกันไหมว่าชีวิตของเราตอนนี้มันมีสองคนแล้วถ้าเกิดเราต้องดูแลตัวเองเพื่ออีกคนหนึ่งเหมือนกันอะไรแบบนี้มันคุยกันถึงขั้นนั้นไหม
คุยคุยค่ะคุยทุกวันเลยค่ะแล้วก็แบบ เราก็มองภาพตัวเองไม่ออกนะว่าแบบจะเป็นพ่อแม่ในลักษณะแบบไหนเรารู้สึกว่าเลี้ยงลูกยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม อ่ะพี่คิมเหมือนกับพี่ณเดชน์พี่ยาย่าเขาตั้งชื่อลูกแล้วเป็นไม่แต่งงานเขาตั้งชื่อลูกแล้ว
ตั้งชื่อลูกกันแล้วนะคะ
เห็นข่าวแล้ว
เราแต่งแล้วเราตั้งบ้างไหม
เตรียมไว้ยัง
เราก็บอกเขาเหมือนกันว่า
<laughs>
เออนี่แต่งงานปีหนึ่งยังไม่มีชื่อลูกเลยนะ
เออ
<laughs> ค่ะก็มีแซวๆไปบ้างเรายังไม่มีชื่อลูกเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้จะเลี้ยงที่ไหนด้วย
ได้มีคิดไหมฮะแบบว่าเรื่องชื่อลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าคิดว่าคงจะเป็นตัว M แหละค่ะเพราะว่าครอบครัวพี่หมากคือเป็นตระกูลตัว
อืม
M หมดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าก็ค่อนข้างยากมากเลยค่ะก็ยังคิดคิดอยู่ยัง
อืม
ได้แบบว่า
ไม่รีบ
ได้แบบว่าคู่เราเป็นคนที่ถือฤกษ์อะไรเงี้ยการที่แบบจะเอาชื่อมารวมมันต้องดูฤกษ์หรืออะไรด้วยไหมว่าต้องพี่หมากพี่คิมมารวมกันอะไรเงี้ยค่ะ
คิมว่าถ้าถึงตอนนี้นะคะคิมไม่ได้เชื่อเรื่องชื่อขนาดนั้นนะคะอืม
อืม เน้นเรียกสะดวก
เออใช่
<laughs>
ในเมื่อแบบปีถ้าสมมติเป็นปีที่แบบ อาจารย์ให้มาแล้ว
แล้วชื่อมัน
<laughs> เลิก
แล้วชื่อมันมี
อ๋
เลิกอะ
ความ
ใช
อ่ถูกใจละเอออืม
จะ ใช่ ค่ะ คิดว่ายากนะ
ฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนู้นนั้นเรียกยากของเราเรียกง่าย จำง่าย
เชื่อเหรอ
ใช่
ยังไม่รู้เลยค่ะแต่ก็คงต้องง่ายๆแล้วก็ แบบ international ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอืม
ออกเสียงได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ยากไม่ยากค่ะ
อ่า
อืม
โอเคนะโอเคขอบคุณค่
เห็นไหม ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ะ